โอเคนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับผมเจ๊ฟ๊อคเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Pixelate นะครับผมถึงเมื่อ part ก่อนกูจะพูด Pixelate ก็ตาม วันนี้เราก็จะมาดูวิวัฒนาการของสิ่งปลูกสร้างที่ผมได้สร้างมาเยอะแยะเลยเนาะ ตอนนี้ถ้าทุกคนเห็นนะคือโอเคเนาะคือชุดผมก็ยังไม่ได้ enchant อะไรเยอะแยะใช่มันยังไม่ได้เยอะแยะเลยตอนนี้ถึงจะ enchant ไปแบบวางส่วนที่ดีแล้วก็ตามยังไงก็ตามผลงานที่ดีที่สุดก็ยังเป็นอันนี้อยู่เหมือนเดิม โอ้ยเลิกอวยเฮ้ยกูบอกเลยเลิกอวยเลิกอวยโอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าวันนี้ผมสร้างอะไรไปบ้างเนาะเอาล่ะอันนี้ก็ jump cut มาไกลหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้ผมวางโครงวางแบบให้แบบมันเข้ากับไอตัวที่ฟาร์ม NPC โดยเฉพาะเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบของมัน 100% หรอกเนาะก็วางไปมั่วๆวางไปให้ได้คือตีกรอบกีอะไรให้แบบมันพอปิดที่ฟาร์ม NPC ด้านบนให้ได้เนาะตอนนี้ก็ตีขอบอย่างเดียวหลังจากที่ผมนั้นได้ตีขอบเรียบร้อยแล้วผมก็สร้างกำแพงขึ้นมาทันทีเลยตอนแรกก็แบบมี plan ว่าอยากจะสร้างไป2ชั้นนะแต่ก็มานึกทีหลังว่าอย่างนั้นก็ตีขอบไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าจะมี2ชั้นอะไรเดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีเนาะตอนนี้ก็ฟาร์ม NPC อะไรไปด้วยแล้วก็หา mending ไปด้วยเนาะนี่คือแผนหลังจากตีขอบไปแล้วผมก็เริ่มสร้างฐานของหลังคาอะไรพวกนี้เนาะถ้าดูจากตอนแรกมันจะรู้สึกเบี้ยวๆเนาะอันนี้ผมก็แบบตอนแรกก็จะทำแบบไม่สูงมากเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ตีไปตีไปขึ้นไปแต่แบบพอมาดูแบบอีกทีตอนหลังก็สูงชิบหายอะดูจากอันนี้คือแค่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะทุกคนถ้าที่ทุกคนเห็นด้านหน้าตอนนี้มันยังไม่ถึงครึ่งทางนะเห็นป่ะ ไอ้ไกลๆนู่นน่ะแม่งโคตรสูงและแบบหัวมันอะหัวด้านหน้ามันอะโคตรต่ำตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดอะไรหรอกก็แบบทำไปเดี๋ยวแม่งก็สวยเองนะเดี๋ยวแม่งก็ออกมาดูดีอะไรพวกนี้ผมก็ตีไปโดยไม่สนอะไรตอนแรกก็จะเผื่อด้านซ้ายที่เป็น ที่กักเก็บ NPC ไว้เนาะก็ตอนแรกก็จะแบบทำแบบสูงๆไปแล้วกันแต่เหมือนมันว่ามันจะตีได้ เหมือนมันจะตีเขาแหละจากมุมบนลงมาล่างได้ไงผมก็แบบโอเคงั้นทำเลยลองทำดูเอ้ยแต่มันก็ได้นะ ตอนแรกมันไม่ได้หรอกแต่พอแบบผมมาทำดีๆแล้วมันได้มันพอดีเป๊ะก็คือกูก็ไม่รู้ว่ามันพอดีเป๊ะได้ยังไงเนาะ ก็งงกับตัวเองเหมือนกันกูก็ไม่เข้าใจหลังจากสร้างโครงของหลังคาเรียบร้อยแล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ NPC ที่มันกลายเป็นซอมบี้คือตอนแรกผมอะเอาไว้ในเรือแล้วซอมบี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้แม่งมากิน NPC กูกลายเป็นซอมบี้ NPC ไปเลยหลังจากทำหลังคาได้ประมาณนึงผมก็เริ่มมาตกแต่งภายในเสริมกระจกอะไรไปพวกนี้ทำอะไรไปต่างๆแล้วก็มาแต่งเติมด้านหน้าหลังคาด้านหน้าให้มันสูงขึ้นจากดูตอนแรกมันต่ำเนาะอันนี้ผมก็สูงขึ้นคือตอนแรกแม่งทำมาเบี้ยวเบี้ยวแม่งเบี้ยวขวาเลยต้องไปปรับซ้ายปรับซ้ายเสร็จปุ๊บโอเคแม่งไม่เบี้ยวแม่งดีแล้วหลังจากปรับโซนหน้าไปมาก็ผมก็ลองยื่นโซนหน้าออกเนาะพอยื่นปุ๊บโอเคแม่งดูกระด้างเลยอะแบบไม่มี layer ผมก็เลยว่าทำ layer ให้แบบว่าให้มันออกมาดูดีอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็กระดิ่งตรงกลางนี่ผมได้ reference มาจากระฆังของ วัดของไทยเนาะผมได้มา concept มาแต่ว่าผมไม่อยากทำเป็นระฆังแบบใหญ่ๆมันไม่ค่อยสวยสำหรับผมเนาะผมเลยทำเป็นกระดิ่งยักษ์ที่เหมือนอยู่ในต้นคริสต์มาสหลังจากที่ทำโซนด้านหน้าเสร็จผมก็มาปรับด้านข้างเนาะด้านซ้ายขวาที่มันเป็นรูผงที่แบบผมแม่งเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้เนาะผมก็มาปรับแบบเอ้ยก็ตอนแรกก็จะแบบปิดไปแบบให้แม่งเป็น layer เดียวแบบปิดทับไปเลยมันก็ไม่ดูสวยอีกเอาไงล่ะทีนี้คิดไม่ออกก็เลยว่าทำแม่งเป็นโพรงเป็นโพรงแล้วก็เพิ่ม layer อะไรนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากเนาะก็ทำให้มันแบบไม่แข็งกระด้างเกินไปก็พอมีอะไรดูนิดๆหน่อยๆผมก็ทำให้มันดูดีนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครมาดูด้านข้างเลยเนาะ ผมก็มีแนวคิดที่ว่าถ้าจะทำแบบเนี้ยให้แบบมันเป็น2อันนี้เลยไหม2 layer แบบ2สีเลยไหมให้แบบมันดูตัดกันหน่อยอะอะไรพวกนี้ผมก็เลยแบบว่าไปหาพวก deepslate แบบ cobblestone อะไรพวกนี้มาในการตกแต่งขอบอะไรพวกนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมทำเหมือนกันเดะเลยแต่มันอาจจะมีแบบผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยแต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นกันหรอกเพราะแม่งกูถ่ายมุมเนี้ย เนาะก็แบบมันจะเป็น layer ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งที่ผมจะมองว่าโอเคมันไม่ใช่แบบ layer เดียวสีเดียวโทนเดียวจบเลยมันยังพอมีสีอื่นตัดหลังคามันหน่อยเนาะให้แบบมันดูดีเล็กๆน้อยๆอ่ะคือสร้างมาแม่งก็ใหญ่ทุกอันแม่งก็ต้องมีแบบ concept เล็กๆน้อยๆอ่ะ ผมจะตั้งชื่อมันว่าอะไรเดีย วัดพระธรรมกายแล้วกัน <laughs> วัดพระธรรมกายเนาะเนี่ยดูกระดิ่งยักษ์โคตรสวยเลยอ่ะดูดิ เนี่ยวัดพระธรรมกายชัดๆวัดพระธรรมกายสุดๆ <laughs> โอเคเนาะอันนี้ผมได้แบบมาแบบว่าผมอยากจะสร้างที่แบบเรียกไงเหมือนบ้านเรือนไทยที่ติดกับพื้นดินแล้วแบบมันเป็นโค้งแบบเป็นสามเหลี่ยมเข้าใจปะโค้งหน้าเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ คืออธิบายไม่ถูกเพราะอันนี้ก็ด้นสดไม่ต่างกันหรอกที่จริงอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นที่ฟาร์มไอ้พวก NPC มากกว่าไงเพราะแบบว่าทำฟาร์มพวกลูกหลาน NPC ทั้งหลายเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก็จะย้ายละเดี๋ยวด้านบนจะย้ายละจะเป็นแบบอื่นแทนละเนาะยังไงก็ตามตรงนี้ก็จะเป็นที่แรกของแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะที่แรกของทำไม่เสร็จแต่ว่าเรื่องภายในผมพอใจที่สุด นะตอนนี้ก็คือพอใจที่สุดแล้วนะ แล้วก็ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมีแค่นี้เหรอโอ้โหพี่ทำไมพี่แม่งสร้างให้แบบโคตรใหญ่โคตรเยอะโคตรอะไรเนี่ยถ้าดูรอบๆนะมันใหญ่จริงนะมันใหญ่แต่แบบด้านในแม่ง เล็กเล็กกูพี่แม่งทำโคตรเล็กแม่งกากมากเลยใช่ผมก็ต้องขอประทานอภัยในเรื่องของเรื่องความใหญ่แต่ว่าข้างในแม่งดูเล็กมากเนาะถุยบ้าบอคอหอยเต้นระบำมาไม่ใช่ยังไงผมก็ยังมีแบบลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยแหมลูกเล่นเป็นไงลูกเล่น อะไรไม่เยอะมากเนาะก็ด้านล่างก็จะเป็นที่ enchant เนาะเป็นแบบหอสมุดหอเรือนอะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นก่อนที่จะเป็นห้องสมุดแบบเมื่อกี้ที่ทุกคนได้เห็นเนาะรูปแบบของมันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะเป็น ห้องสมุดหรือหอสมุดที่ผมอยากจะสร้างขึ้นมาโดยใช้คอนเซปต์ที่ว่าอยากจะใช้เป็นบล็อกไม้บล็อกอื่นบ้างเพราะว่าบล็อกของไอ้ต้นของสวรรณามันไม่ค่อยจะถูกใจที่แบบว่าจะอยู่ด้านในถ้ำแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้ไม้ birch ที่ดัดแปลงเป็นในรูปแบบของเสื่อทาทามิที่ของญี่ปุ่นเนาะให้มันคล้ายที่สุดอะผมพยายามให้แบบมันคล้ายนะ แต่มันก็ได้เท่านี้ผมก็โอเคใช้ช่างแม่งเลยใช้ไปก่อน แล้วก็วางขอบเป็นบล็อกควอตไม่ใช่ cross บล็อกควอตแล้วก็หลังคาอะไรผมก็เอาหินเอาไม้ของสวรรณาอะไรพวกนี้ผมก็เอามาใช้อะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าหลังคาพอจะเหมาะอยู่แต่พื้นนะผมอยากได้เป็นแบบเหมือนเสื่อทาทาบิน่าจะดีที่สุด ในรูปแบบแรกอะตรงกลางที่เป็นวงกลมนั่นน่ะคือผมอยากจะเอาน้ำลงมานะเว้ยแต่ว่ามันมีปัญหาตอนหลังที่ว่ามันไม่สามารถ enchant ของในเลเวลของ 30 ได้ ผมก็เลยมาเปลี่ยนแบบที่หลังเนาะจะให้ทำยังไงได้ล่ะก็มันใช้ไม่ได้แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วก็แบบเอ้ยยังไม่ได้ตกแต่งเพราะตอนนั้นยังกำลังคิดว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกูจะหาหนังสืออะไรมาเยอะๆเพราะตอนนั้นคือขาดแคลนหนังสือมากที่แบบว่าจะทำเป็นชั้นวางแบบว่า ตรงกำแพงอะเห็นป่ะเห็นป่ะที่แบบเหมือนไอ้พวกเนี้ยเหมือนพวกชั้นหนังสือนะที่จริงมันไม่ใช่ชั้นหนังสือนะบอกก่อนอันนี้คือความลับของผมนะกัปตันว่ามันคือประตูที่ดัดแปลง ประตูที่ดัดแปลง texture ให้เป็น ชั้นหนังสือเนาะมันก็โอเคดูเนียนดูอะไรผมก็โอเคเอามาตกแต่งเอามาอะไรก็ได้ และผมตกแต่งด้วยชั้นวางพวกหนังสือพวกนี้ผมจะวางพวกชั้นหนังสือที่สามารถวางหนังสือได้ ผมจะวางเป็นพวกของ enchant ต่างๆ ที่แบบว่า สมมติ enchant ได้ของดี ผมก็จะมาวางไปเจอของดี enchant ของดีผมก็เอาไปวางอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยโต๊ะที่นั่งอะไรพวกนี้ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์แบบของเราที่ตามภาพที่คิดถึงจะไม่มีน้ำก็ตาม และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมได้สรรสร้างให้ทุกคนได้เห็น ผมไม่รู้จะตกแต่งอะไรแล้วจริง ๆ ตอนเนี้ยนะ คือไม่รู้จะตกแต่งอะไร คือแบบตอนแรกก็แบบ เฮ้ย ไอเชี่ยเอ้ยแบบตกแต่งอะไรดี ผมคิดอะไรไม่ออกก็แบบโอเค เป็นแบบสวนย่อมๆแล้วกันที่แบบยังไม่ได้มีอะไร มาก เดี๋ยวถ้าในอนาคตมีอะไรมาตกแต่งผมก็จะมาวางเล่นๆแล้วกันเนาะ ส่วนทั้งหมดนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้เนาะ อันเนี้ยแม่งเป็นแบบที่2เว้ย แบบแรกคือผมอะอยากจะวางน้ำอะลงมาเว้ย แต่มันทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะว่าไอเนี้ยมันต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างพวกนี้มันถึงจะ enchant เข้าเวล30ได้ ซึ่งแม่งทำไม่ได้ เชี่ยมาก เชี่ยมาก เชี่ยสุดๆเลย เนี่ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประตูลับอีกแห่งเนาะ โอเค ตอนปิดก็ต้องปิดอย่างเงี้ย แหมปิดอย่างเงี้ย โอเค และอีกห้องลับหนึ่งมีใครเห็นไหม ผมให้เวลาทุกคนแบบดูหาว่าผมมีห้องลับอีกห้องไหมอ่ะ ดู คือมันไม่เชิงห้องลับหรอกก็พูดจริงๆมันไม่เชิงห้องลับหรอกมันก็แค่ห้องแบบ ไว้ฟาร์ม NPC เนาะถ้าพูดจริงๆแต่ทุกคนไม่น่าจะเห็นหรอกเนาะเนี่ยถ้าดูนะ มันเนียนนะถือว่ามันเนียนนะแต่ถ้าทุกคนสังเกตนิดนึงก็ตรงนี้แหละ ผมก็จะ <laughs> เป็นประตูแบบว่าชั้นหนังสืออะเป็นประตูลับที่แบบเอาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรของประตูเมื่อกี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ฟาร์มลูกหลาน NPC นั่นเอง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่เกิดสักที เดี๋ยวผมกะว่าผมจะแก้ดีไซน์ละเพราะว่าดีไซน์นี้เหมือนจะไม่รอดแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะมาแก้ในอนาคตละกันเนาะแต่ถ้าแก้ตอนนี้ก็ขอเวลาแป๊บขึ้นไปขึ้นไปมึงขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปเร็วเร็วขึ้นไปอยู่บนเตียงไปอยู่กับแฟนมึงนู่นเออนั่นแหละแค่นี้มันก็จะออกไม่ได้แล้วแล้วมันก็จะผลิตลูกหลานให้เราได้มั้ง โอเคเนาะนี่แหละด้านในคือ ระบบง่ายๆนะคือมันผลิตลูกมาปุ๊บ ไม่ต้องห่วงว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ไปนู่นไปนี่คือมันไปแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่าลูกมันก็จะวิ่งเล่นฟิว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 ไปนู่นแล้วก็ลงพอลงปุ๊บเราก็จะมีที่พักให้กับ NPC ก็คือตรงนี้ จะเป็นที่พักให้เพราะว่ารอให้มันโตเพราะว่าตอนมันเล็กอยู่อะผมไม่สามารถที่จะคุมแม่งได้แม่งตัวเล็กชิบหาย นั่นแหละเนาะและส่วนพื้นที่ตรงนี้น่าจะปล่อยโล่งไว้เพราะว่าผมไม่น่าจะทำอะไรอย่างตรงนี้ต่อเลยเนาะไม่น่าจะทำอะไรต่อแล้วแหละก็น่าจะปล่อยทิ้งไว้เลยก็หลังจากนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากแต่มันดูมืดๆหน่อยมันดูมืดๆนะแล้วก็ที่เห็นมีซอมบี้ตรงนี้เพราะว่าบอกกันนะว่าเซิร์ฟเวอร์เป็นระดับ normal เนาะโอกาสตายของ NPC มันก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ใช่เยอะหน่อย 50-50 คือโอกาสตายกับโอกาสเปลี่ยนถ้าเป็นระดับความยาก hard อ่ะมันจะโอกาสที่จะเป็นซอมบี้อ่ะคือ 100% เว้ยแต่อันนี้คือผมทำไว้เผื่อแบบอยากลดราคาเนาะอันนี้มีนามว่า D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  แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านในนู้นซึ่งจะชื่อว่านายหน้าเลือดนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมนั้นได้สรรสร้างขึ้นมาเนาะคนอื่นอะไรแบบไอ้เหี้ยพี่แม่งมึงเล่นอลังการอีกแล้วนะอลังการงานสร้างแล้ว คือกูก็ไม่อยากอลังการงานสร้างขนาดนั้นหรอกแต่แบบไอ้เหี้ยทำไงได้อะก็สร้างมาใหญ่แล้วอะก็ใหญ่ไปเถอะผมภูมิใจกระดิ่งตรงกลางมากเลยกระดิ่งโดเรมอนแต่ก็ถ้ามีอะไรตกแต่งเพิ่มเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตในอนาคตเนาะแต่อาจจะไม่ได้ทำแบบ timelapse อะไรพวกนี้ให้เนาะยังไงก็ตามรอติดตามได้เลยเพราะว่าโปรเจกต์หน้าคืออันนู้นแน่นอนถึงอันนู้นจะเริ่มก่อนอันนี้ก็ตามเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะโอเคนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ผมก็เจ๊ฟ๊อคขอตัวก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปละ
และทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมว่าผมมีเพจ Facebook ด้วยนะอย่าลืมไปติดตามข่าวสารได้ที่นั่นเลยนะ
ไปดีกว่าเว้ย
แล้วเจอกันเกมต่อไป